สุดยอด วันนี้เราจะได้ไปดูเบสบอลเป็นครั้งแรก มันจะต้องสนุกสุดๆเลย
ฉันอยากได้เห็นทีม Mid City Rooster ทีมโปรดของฉัน และผู้เล่นคนโปรดโฮมรันวินคาวสกี้
ส่วนฉันอยากได้กินฮอทดอกและไอศครีมและสายไหมและมันทอดและถั่ว
แพ้ชอบกินถั่ว
เออ แล้วในมือนั่นอะไรโลล่า
นี่คือรายชื่อผู้เล่นของรูสเตอร์พร้อมกับสถิติการตีและสถิติอื่นๆ
หืมแต่ไหนรายชื่อของโฮมรันวินคาวสกี้ล่ะ
ชื่อเขาอยู่ข้างล่างน่ะ มันนานมากแล้วนับแต่โฮมรันตีโฮมรัน แต่วันนี้เขาต้องตีได้
และดูเหมือนเราจะต้องได้ดูเกมที่ตื่นเต้นด้วย ไหนฟลอย ยิปปี้ฟลอยมาแล้ว เย้
รถด่วนสนามกีฬาจะออกจากสถานีแล้ว
เอาล่ะเด็กๆ ไปกันได้ คงไม่อยากไปดูเกมเบสบอลแรกสายหรอกนะ
โอ้ย
ไปเลย
เดินขึ้นเลย เดี๋ยวเราเข็มขัดให้
ขอโทษนะฟลอยแต่ว่าเป็ดไม่โดด
มันแค่สำนวนพูดอะแดฟฟี่
ได้ดึงขนของเขาสนุกดี
เออ แต่ฟลอยไม่มีขนนะดัฟฟี่
ให้ตายเถอะบักมันแค่สำนวนพูดกัน
ทีนี้ใครกันถูกดึงขน
สุดยอด
เสียใจด้วยที่ฉันไปดูเกมนี้ไม่ได้นะฟลอย บังเอิญฉันต้องซ่อมอิฐตรงระเบียง แต่พนันว่าไปดูเกมนี้คงต้องสนุกกันแน่
รู้ไหมครับแกรนนี่ การแข่งขันกีฬาในลักษณะนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งทางสังคม ซึ่งเป็นการประสานการสื่อสารและการแสดงออก และผมเชื่อมั่นว่ากีฬาเบสบอลจะส่งผลอย่างยิ่งในทางที่มีประโยชน์ต่อสังคมโดยรวม และโดยเฉพาะในกลุ่มเด็ก ซึ่งผลเหล่านี้มีมากเกินความเข้าใจของเรา
ๆ โอ้ ทีนี้จะได้ไม่ต้องห่วงเรื่องเด็กๆ ไม่ได้นอนกลางวันแล้วล่ะ
เร็วๆถึงแล้ว
โอ้ทำไมต้องจอดรถไกลแบบนี้คะ
ใช่ ขอให้ไปถึงก่อนเกมเริ่มแล้วกัน
ไม่มีปัญหาเรามีเวลา ยี่สิบสอง นาทีไปให้ถึงสเตเดียม ซื้อของขบเคี้ยว และไปให้ถึงที่นั่ง มีเวลาพอ